อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ปืนไม่ใช่ทหารไม่ใช่รถถังนะครับแต่คือเงินดอลลาร์ทำให้ประเทศคู่อริประเทศที่เป็นศัตรูเนี่ยนะครับต่างพยายามหลีกเลี่ยงหลีกหนีหรือหลบอิทธิพลคุกคามของเงินดอลลาร์ครับล่าสุดเนี่ยทางบริกได้ออกมาบอกเลยว่าทางตุรกีนะครับทางซาอุดิอาระเบียหรืออียิปต์เนี่ยนะครับอาจจะเข้าร่วมบริกส์ในอนาคตอันใกล้ๆนี้ด้วยนะครับเกิดอะไรขึ้นด่วนกลุ่มบริกจะขยายอำนาจมากขึ้นมากขึ้นเพื่อคานอเมริกาแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ในการเงินนี่นะครับกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้นะครับผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership หรือว่าจะอยากเลี้ยงกาแฟผ่านการเป็นสมาชิกอะไรก็ได้หมดนะครับกดตรงข้างล่างนี้กดจอยกดสมัครได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของกลุ่ม BRICS ครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมาอีกแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักว่ากลุ่ม BRICS คืออะไรนะครับกลุ่ม BRICS เป็นกลุ่มความร่วมมือทางด้านการเงินด้านการธนาคารของ 5 ประเทศยักษ์ใหญ่เพื่อคานอำนาจของ World Bank นะครับได้แก่ทางบราซิลทาง China ทางอินเดียรัสเซียและก็เซาท์แอฟริกาครับและไม่นานมานี้นะครับกลุ่ม BRICS เนี่ยนะครับได้ทำการจัด meeting ครั้งล่าสุดอีกด้วยนะครับซึ่งจัดในจีนครับซึ่งหลายคนต่างจับตานะครับว่าจะมีการประชุมและพูดคุยเรื่องอะไรบ้างเพราะว่ามีรัสเซียเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็ถูกแบนถูกคว่ำบาตรถูก sanction ถูกไหมฮะแต่อยู่ดีกลุ่ม BRICS จัดและจีนก็จัดเป็นเหมือนเจ้าภาพตรงนี้เนี่ยนะครับจีนจะแสดงท่าทีอะไรที่แบบจะเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบหรือภูมิศาสตร์ของโลกนี้ไปมากแค่ไหนครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาต่อต้านนะครับหรือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามชาติตะวันตกโดยอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นครับโดยบอกว่าทางปัญหาที่ลุกลามทุกวันนี้นะครับก็มาจากฝั่งชาติตะวันตกนั่นแหละครับเงินฟงเงินเฟ้อหรือความขัดแย้งด้านสงครามครับซึ่งถึงแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับกลุ่มบริกเนี่ยจะเริ่มเพียงแค่ 5 ประเทศเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยยิ่งสถานการณ์การเมืองโลกเนี่ยเริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้นนะครับก็เริ่มมีสมาชิกที่เข้าร่วมมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับเช่นทางอิหร่านและก็อาร์เจนตินาเนี่ยนะครับก็ได้มาขอเข้าร่วมกับทางกลุ่ม BRICS ด้วยนะครับซึ่งหากมองดูดีๆเนี่ยนะฮะทั้งอิหร่านอาร์เจนตินาเองจีนรัสเซียเองเนี่ยก็เหมือนจะเป็นศัตรูนะครับหรือไม่ถูกกับทางชาติตะวันตกหรือไม่ถูกกับทางอเมริกานั่นเองครับอารมณ์เนี่ยราวกับว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรคือเพื่อนรักกันนั่นเองนะมาจับกลุ่มมากอดกลุ่มกันครับซึ่งกลุ่ม BRICS เนี่ยนอกจากเป็นกลุ่มเรื่องของการเงินธนาคารแล้วก็การค้าขายแล้วนะครับก็ยังมีความร่วมมือด้านการทหารอีกหลายๆอย่างตามเข้ามาครับซึ่งมองเผินๆก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเป็นฝั่งของคนเกลียดอเมริกาไงคนเกลียดชาติตะวันตกก็มาจับมือกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ล่าสุดครับดูเหมือนจะเริ่มขยับขยายเป็นชาติอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เป็นคู่แข่งหรือศัตรูกับชาติตะวันตกซะทีเดียวนะครับอย่างเช่นทางอียิปต์ซาอุดิอาระเบียและก็ตุรกีนะครับล่าสุดเนี่ยทาง BRICS นะครับได้ออกมาประกาศเองเลยนะบอกว่าทั้ง3ประเทศนี้นะครับอาจจะเข้าร่วมทางกลุ่ม BRICS ในเเร็วๆนี้แล้วครับซึ่งถ้าเป็นตามนี้จริงๆเนี่ยครับค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลกครับซึ่งหลายคนก็ทราบอยู่ครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัญหาน้ำมันของโลกเนี่ยค่อนข้างเดือดร้อนและค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญที่อเมริกาเนี่ยต้องดิ้นรนที่จะแก้ไขปัญหานะครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าทางคุณโจไบเดนเนี่ยจะมาหาทางเจ้าชายของซาอุด้วยนะครับแล้วไม่รู้ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฮ้ยนัดวันนั้นเนี่ยจะล่มหรือเปล่าครับหากพูดถึงซาอุเนี่ยก็เหมือนจะเป็นมหามิตรของสหรัฐอเมริกาเลยก็ได้นะครับมีความร่วมมือกันเรื่องของเปโตรดอลลาร์เรื่องของการทหารการเงินผูกพันกันมาอย่างช้านานนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมีการระหองระแหงกันมากพอสมควรซึ่งทำให้ข่าวคราวเรื่องของการเข้าร่วมกับ BRICS เนี่ยดูมีความเป็นจริงเป็นไปได้มากขึ้นเยอะเลยครับหากดูในฝั่งของ BRICS เนี่ยก็ดูมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างฉึบฉับแล้วก็รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับแต่ต้องบอกกันว่าไม่ใช่ BRICS อย่างเดียวที่แบบรุดหน้านะครับในฝั่งของ NATO เองเนี่ยก็เป็นองค์กรความร่วมมือด้านการทหารของชาติตะวันตกเขาเนี่ยนะครับก็ได้มีการจะหาสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นทางฟินแลนด์และก็สวีเดนนั่นเองครับอีกทั้งยังมีแนวโน้มที่จะเข้ามาในฝั่งของทางเอเชียเราด้วยครับซึ่งหากไปดูในเว็บไซต์ของ NATO จะเห็นภาพว่ามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนะครับในฝั่งของเอเชียแปซิฟิกครับซึ่งได้แก่ประเทศออสเตรเลียนะครับญี่ปุ่นเกาหลีและก็นิวซีแลนด์ครับและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ได้ร่วมประชุมกับ NATO ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นสัญญาณในๆหรือเปล่าว่าทาง NATO เนี่ยจะขยายขอบเขตมาทางเอเชียนะครับโดยบ่งบอกว่าทางจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามสำคัญเราจะทำการรวมตัวกันเพื่อปกป้องไต้หวันนั่นเองครับซึ่งทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะว่า NATO เนี่ยก็เป็นฝั่งของตะวันตกนะครับฝั่งของยุโรปนะก็คือมีปัญหากับทาง ตัวรัสเซียใช่ไหมครับถ้ามาเอเชียเนี่ยก็ต้องตีกับทางไชน่าทางจีนแน่นอนครับแต่สาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้จีนหรือทาง BRICS เนี่ยนะครับกำการเร่งรัดในการรวมตัวรวมกลุ่มกันมากขึ้นครับซึ่งการรวมกลุ่มกันแบบนี้เนี่ยทางด้านการทหารเนี่ยนะครับค่อนข้างน่ากังวลไม่น้อยเลยนะครับเพราะหากเราย้อนกลับไปในช่วง World War I หรือว่าสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมีแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นเองในฝั่งของยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียเยอรมันออสเตรียฮังการีอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแต่สุดท้ายก็ลุกลามจนทั่วโลกเลยนะฮะซึ่งหากย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัยในปี 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโลกเราก็ค่อนข้างสงบนะครับไม่ค่อยได้เห็นเกิดสงครามอะไรใหญ่ๆแบบสงครามโลกมานานมากแล้วนะครับแต่คำถามคือทำไมอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับต้องมารวมกลุ่มกันเพื่อจะมาคานอำนาจหรือว่าหลีกเลี่ยงหรือหลบเลี่ยงอะไรหรือเปล่าครับซึ่งคำตอบนั้นอยู่ในบทความของคุณเจมส์ริกานะครับซึ่งเป็นอดีต CIA ของสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้เขียนบทความชื่อว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเองนะครับโดยเขาได้ปูภาพแบบนี้ครับว่าอเมริกาเนี่ยครับอาวุธที่ร้ายแรงของเขาเนี่ยไม่ใช่พวกปืนทหารระเบิดอะไรนะครับแต่ว่ามันคือเงินดอลลาร์นั่นเองครับซึ่งตัวเงินดอลลาร์เนี่ยครับสามารถที่จะลงโทษศัตรูได้หรือแม้กระทั่ง reward พวกเดียวกันได้ครับกล่าวคือว่าถ้าคุณเป็นมิตรกับอเมริกาเนี่ยคุณก็จะได้รับเงินหรือว่าได้รับ reward หรือรางวัลไปนั่นเองนะแต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นศัตรูเป็นปรปักษ์เนี่ยนะครับคุณจะโดนไม้เดียวหวดก้นครับซึ่งหลายคนจะนึกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยถูกใช้เป็นพวกของการเกิด trade war สงครามการค้าสงครามค่าเงินถูกไหมครับแต่จริงๆเนี่ยดอลลาร์เนี่ยมีอิทธิพลมีอำนาจมากกว่านั้นเยอะครับคุณเจนรกาเนี่ยบอกว่าเงินดอลลาร์นะครับถูกใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในแต่ละประเทศที่เป็นอริเป็นศัตรูนะครับโดยการสร้างสิ่งที่เรียกว่า hyperinflation นะครับหรือว่า bank run แบงก์ล่มอะไรพวกนี้ฮะซึ่งพูดอีกนัยนึงคือเขาสามารถสร้างวิกฤตเศรษฐกิจให้กับประเทศประเทศใดได้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเอารัฐบาลที่คุมอำนาจอยู่ในสมัยนั้นเนี่ยเอาลงมาได้ครับหรือต่อให้เอาลงมาไม่ได้เนี่ยแต่ทำให้ความปั่นป่วนเนี่ยค่อนข้างกระจายไปทั่วประเทศเลยครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยถูกใช้เป็น reserve currency หรือเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับอยู่ที่ 59% ครับก็เรียกว่าทุกแบงก์ชาติทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมีเงินดอลลาร์เก็บเอาไว้เกินครึ่งนะครับ Internet transaction หรือว่าการค้าขายทั่วโลกต่างใช้เงินดอลลาร์กว่า 80% นะครับและถ้าเป็นพลังงานเนี่ยเกือบจะ 100% เลยครับแม้กระทั่งธนาคารในยุโรปเองก็ตามนะครับยังปล่อยกู้เป็นเงินดอลลาร์และต้องใช้หนี้เนี่ยเป็นสกุลดอลลาร์กลับมาด้วยครับนั่นจะเห็นภาพนะครับว่าต่อให้คุณอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมันเองก็ตามเนี่ยนะครับคุณก็หลีกหนีอำนาจของดอลลาร์ไม่พ้นอยู่ดี คุณเจมส์เนี่ยบอกว่านะครับอเมริกาเนี่ยไม่ได้ควบคุมแค่เงินดอลลาร์แต่อย่างเดียวนะฮะแต่เขายังควบคุมเรื่องของระบบ payment จากเงินดอลลาร์ด้วยครับทางสหรัฐเนี่ยครับมีตัวที่เรียกว่า Fedwire นะครับเป็นตัว payment system ที่เอาไว้โอนเงินระหว่างธนาคารกลางสหรัฐของเฟดเนี่ยนะครับกับธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกครับอย่างเช่นนะครับถ้าคุณอยากจะชำระเงินในสกุลดอลลาร์เนี่ยจากเซี่ยงไฮ้ไปออสเตรเลียเนี่ยนะคุณก็ต้องผ่านระบบ system ของเงินดอลลาร์อยู่ดีครับซึ่งระบบเนี่ยก็ถูกควบคุมโดยสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับคำถามคือว่าวันนี้เนี่ยเงินดอลลาร์อาจจะไม่ใช่แค่เงินสกุลหนึ่งแล้วนะฮะแต่ไปเปรียบเสมือนออกซิเจนของระบบเศรษฐกิจเลยครับและออกซิเจนหรือว่าอากาศตรงนี้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะบีบไม่ให้คุณเอาสูดอากาศออกไปได้ครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นลูกไก่ในกำมือเนี่ยก็ไม่ปานนะครับดังนั้นเนี่ยอเมริกาจึงใช้ตรงนี้ฮะในการเป็นอาวุธนะครับที่จะให้ reward กับทางเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทำการลงโทษศัตรูครับกล่าวคือถ้าโดน sanction โดนคว่ำบาตรโดนตัดออกซิเจนไปเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยจะพังย่อยยับอาจจะเกิด hyperinflation สุดท้ายเนี่ยการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะเกิดขึ้นด้วยครับซึ่งเราย้อนดูในประเทศที่ถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐอเมริกาเช่นทางอิหร่านเนี่ยนะครับโหเศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่เงินเฟ้อก็สูงนะครับตัดขาดจากโลกภายนอกหรืออีกประเทศหนึ่งที่ดังๆก็คือเกาหลีเหนือนั่นเองนะครับก็นี่ก็ย่อยยับไม่แพ้กันเลยครับในอดีตเนี่ยก็มีเหตุการณ์ของรัสเซียไปยึดไครเมียถูกไหมครับทางสหรัฐเองก็คว่ำบาตรรัสเซียเองเช่นเดียวกันทำให้เกิดเงินเฟ้อแล้วก็ระบบเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดเรื่องของความไม่สงบในประเทศนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวในอดีตเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็คว่ำบาตรคนไปมากมายนะครับเวเนซุเอลารัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือถูกไหมครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยศัตรูที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของสหรัฐเนี่ยนั่นคือประเทศจีนนั่นเองและประเทศจีนเนี่ยก็เติบโตมาอย่างมากมายจากระบบดอลลาร์ด้วยนะครับเกิดการค้าขายถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับอเมริกาจะทำการถอดปลั๊กหรือคว่ำบาตรจีนเนี่ยจีนเองก็จะเจ็บกระอักกระอ่วนไม่น้อยครับเจมส์ เรกาเนี่ยบอกว่านะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ต้องกล้ำกลืนฝืนใจนะครับลูกพี่อเมริกาให้เงื่อนไขอะไรมาก็ต้องยิ้มรับแล้วก็ยอมรับเอาไว้ฮะจะขึ้นกำแพงภาษีจะเก็บอะไรเพิ่มขึ้นก็โอเคหมดนะครับเพราะว่ากลัวการคว่ำบาตรนั่นเองนะครับแต่กลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบอยากจะอยู่ภายใต้อำนาจของดอลลาร์ซะทีเดียวนะครับเพราะพวกเขารู้นะครับว่าเขาเนี่ยอ่อนแอเพียงใดกับการถูกคว่ำบาตรการที่เขาใช้ระบบดอลลาร์หรือว่าเงินดอลลาร์เป็นฐานเงินของเขาพวกนี้นะครับถ้าวันหนึ่งโดนชักปลั๊กออกไปเนี่ยประเทศเขาเนี่ยแทบจะล้มทั้งยืนเลยนะครับ คนพวกนี้จะมีความตั้งใจในการสร้างระบบของตัวเองสร้างสกุลเงินของตัวเองสร้างแหล่งการค้าขายสร้าง network ของตัวเองขึ้นมาครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็รู้แล้วถูกไหมครับนั่นคือกลุ่ม BRICS นั่นเองนะฮะที่มีทั้งเงินสกุลสำรองที่กำลังสร้างอยู่นะครับมี network การค้าขายและสุดท้ายเนี่ยมีระบบ payment ของตัวเองครับเจมส์ รักการบอกว่าการที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็จะออกจากมาตรฐานออกจากระบบของเงินดอลลาร์คือพวกเขาเนี่ยต้องการจะพึ่งพาเงินดอลลาร์ให้น้อยลงหรือว่าน้อยสุดเท่าที่ทำได้หรือว่าจะคานอำนาจกับระบบอื่นก็ได้ครับเพื่อกระจายความเสี่ยงนั่นเองซึ่งความคิดเหล่านี้ในก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเพียงแค่ไอเดียความคิดเดียวไหมครับแต่มาเริ่มเป็นความจริงมากขึ้นหลังจากที่อเมริกาเนี่ยนะครับทำการคว่ำบาตรรัสเซียแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะครับยังแบบมีหน้ามาสร้างกลุ่มบริกอีกนะฮะพอมีคนก่อวอร์ดคนนึงแล้วเนี่ยพอทำได้นะครับประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มที่จะมาเข้าร่วมด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีความต้องการในการจะหนีห่างจากตัวระบบดอลลาร์เช่นเดียวกันครับเราจึงเห็นทางอิหร่านอาร์เจนตินาเวเนซุเอลาหรือว่าอียิปต์หรือว่าทางตุรกีเนี่ยนะครับเริ่มจะเข้ามาร่วมกับบริกด้วยครับซึ่งคุณเจมส์ รักการเนี่ยเชิญชวนให้ลองจินตนาการดูนะครับอย่างเช่นทางเกาหลีเหนือเนี่ยทำการขายอาวุธให้กับทางอิหร่านนะครับทางอิหร่านเนี่ยก็ขายน้ำมันนะครับให้กับทางจีนครับและทางจีนเนี่ยก็ขายอาหารให้กับทางเกาหลีเหนือด้วยครับและทุก transaction ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยู่บนบล็อกเชนทั้งนั้นเลยที่ไม่ต้องผ่านระบบ SWIFT แบบดั้งเดิมครับและระบบตรงนี้อาจจะมีทองคำ back หนุนหลังก็ได้ด้วยนะครับและนี่อาจจะเป็นระบบอนาคตที่ปราศจากเงินดอลลาร์ของกลุ่มใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งไอเดียทั้งหมดนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะไม่ได้บอกว่าจะเป็นจริงนะฮะอาจจะเป็นเพียงแค่ไอเดียเฉยๆก็ได้ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนขั้วโลกใหม่เนี่ยกำลังที่จะสร้างตัวรวมกลุ่มกันมากขึ้นทั้งเรื่องของการค้าการเงินแล้วก็การทหารนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มที่จะอ่อนแอมากขึ้นเสียพันธมิตรมากขึ้นเรื่อยๆด้วยและอย่างที่ทางคุณเจมส์รักการบอกครับว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อในความสำเร็จของมันเองครับยิ่งมันยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ก็มีคนที่อยากจะกระจายความเสี่ยงจะหนีห่างออกจากมันมากขึ้นเท่านั้นฟังดูจริงๆเนี่ยเหมือนก็ไม่ต่างกับอาวุธนิวเคลียร์เลยนะครับเพราะมันร้ายแรงเกินไปทำให้คนอื่นเนี่ยจะเป็นต้องปกป้องตัวเองเช่นเดียวกันและสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับงั้นขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครอยากสนับสนุนช่องนี้เนี่ยสามารถสมัครได้ผ่านการเป็น membership ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับห้องเรียนวงในก็มีคอนเทนต์พรีเมียมให้ฟังกันแทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็มี live stream ที่อัปเดต portfolio ของนักลงทุนระดับโลกทุกๆเดือน premium content เนี่ยก็ครอบคลุมเรื่องของ macro economic นะครับเรื่องของ Bitcoin Ethereum Cryptocurrency แล้วก็หุ้นเทคโนโลยีอีกด้วยก็เหมาะสำหรับนักลงทุนสายลึกกันจริงๆเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงขั้วอำนาจใหม่นะครับกลุ่ม BRICS นั่นเองที่ดูเหมือนจะขยายฐานโตขึ้นโตขึ้นมากขึ้นทุกทีแล้วตั้งแต่ครั้งสุดที่กลุ่ม BRICS เนี่ยจัด meeting ที่จีนเนี่ยนะครับและมีท่าทีที่ต่อต้านชาติตะวันตกอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีหลายประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเข้าร่วมด้วยนะครับเช่นอิหร่านอาร์เจนตินาเองก็ตามครับและล่าสุดเนี่ยทางกลุ่ม BRICS ก็ได้ออกมาประกาศว่าทางตุรกีนะครับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทางอียิปต์เนี่ยนะครับต่างจะมาเข้าร่วมบ เร็วๆนี้ด้วยนะครับซึ่งนี่ก็สร้างความฮือฮาไปอย่างมากนะครับเพราะกลุ่มแรกๆเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่แบบอาจจะไม่ชอบอเมริกาหรือไม่ถูกกับอเมริกาเช่นรัสเซียกับจีนถูกไหมฮะแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็เริ่มเป็นแบบซาอุดีอาระเบียตุรกีซึ่งตุรกีเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มนาโต้ด้วยนะครับแต่กลุ่มบริกเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเดียวนะฮะที่กำลังก่อร่างสร้างตัวในรุกคืบในช่วงนี้นะครับในกลุ่มของเนโตเองก็เช่นเดียวกันครับในฝั่งของเอเชียก็มีอย่างทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับก็ได้ทำการเข้าร่วมแบบประชุมกันด้วยนะครับและยุโรปเนี่ยก็มีทางสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นั่นเองครับซึ่งถ้าเราก็นึกถึงในอดีตเนี่ยที่ World War I หรือสงครามโลกครั้งที่1ที่มันจะเริ่มต้นขึ้นมันอาจจะเริ่มต้นจากไม่กี่ประเทศนะครับแล้วค่อยลุกลามหาพันธมิตรกันไปทั่วโลกแต่คำถามก็คือว่าทำไมกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องรวมกลุ่มกันเพื่อจะต่อต้านชาติตะวันตกด้วยนะครับเพราะว่าอันหนึ่งก็คือเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับคุณเจมส์กล่าวว่าอาวุธที่ร้ายแรงของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์ทหารรถถังอะไรแต่คือเงินดอลลาร์นะครับซึ่งสามารถใช้ในการลงโทษศัตรูนะครับหรือว่า reward หรือว่าให้รางวัลกับชาติพันธมิตรได้นะครับกล่าวคือถ้าคุณเป็นเด็กดีคุณร่วมกลุ่มกับเราเนี่ยผมจะให้รางวัลกับคุณให้โอกาสกับคุณบางอย่างที่มันยอดเยี่ยมมากให้เงินดอลลาร์ได้นะครับแต่กับการถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางเนี่ยครับก็โดนหวดก้นตีตูดไปครับดอลลาร์เนี่ยถือว่าแทรกซึมไปทุกที่นะครับเป็น 60% ของทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับเป็น 80% ของ transaction ของโลกนะครับแม้ว่าคุณอยู่ในยุโรปเนี่ยคุณก็หลีกเลี่ยงจากเงินดอลลาร์ไม่ได้เพราะธนาคารในยุโรปก็ปล่อยกู้เป็นเงินดอลลาร์ด้วยครับนอกจากเงินดอลลาร์แล้วนะครับอเมริกายังควบคุมระบบช่องทางของเงินดอลลาร์อีกด้วยนะครับกล่าวคือถ้าคุณจะโอนเงินดอลลาร์เนี่ยครับจากจีนไปออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องผ่านระบบตรงกลางอันนี้ด้วยและต้องควบคุมโดยสหรัฐอเมริกาครับดังนั้นทุก transaction การขนย้ายทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันก็ต้องผ่านตัวกลางของดอลลาร์นั่นเองนะฮะหมายความว่าถ้าคุณโดนบีบนะครับเศรษฐกิจของคุณเนี่ยอาจจะพังพินาศไปได้เลยนะครับจะเห็นภาพไหมว่าความเสี่ยงของคุณเนี่ยอยู่กับอเมริกามากน้อยแค่ไหนครับซึ่งในอดีตนะครับอเมริกาเนี่ยได้ใช้เงินดอลลาร์หรือระบบดอลลาร์นี่นะครับสร้างการเปลี่ยนแปลงการปกครองในหลาย ๆ ประเทศนะครับผ่านการเกิดเงินเฟ้อผ่านการเกิด bank run hyperinflation ระบบเศรษฐกิจล่มและนำไปซึ่งการขัดแย้งภายในประเทศและสุดท้ายนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองในที่สุดครับซึ่งตรงนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในหลาย ๆ ประเทศนะเช่นเวเนซุเอลานะครับเช่นรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือก็ตามนะครับแต่ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยนะครับจีนเองก็ถูกเพ่งเล็งเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะเป็นศัตรูเบอร์ต้นของอเมริกาเลยครับประเทศเหล่านี้หรือว่าจีนเองก็รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอเพียงใดนะครับต่อการคว่ำบาตรถ้าถูกคว่ำบาตรทีนึงเนี่ยจีนเนี่ยโอ้โหเละเทะราบพนาสูเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอมีเงื่อนไขอะไรเขาก็พร้อมที่จะยิ้มรับเอาไว้นะครับแต่เขาก็พยายามที่จะหาทางเลือกหาทางรอดนะครับโดยการหลีกเลี่ยงระบบของดอลลาร์โดยการสร้างเงินสกุลของตัวเองซึ่งนั่นทำให้เกิดเรื่องของ BRICS มานั่นเองครับ BRICS นอกจากจะมีเงินสกุลของตัวเองแล้วนะครับจะมีระบบของตัวเองใน payment ด้วยนะครับมี network การค้าขายครับและสุดท้ายเนี่ยมีพันธมิตรทางด้านการทหารของตัวเองด้วยครับซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ประเด็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงระบบอเมริกาเนี่ยก็เป็นได้แค่ไอเดียความคิดนะครับแต่พออเมริกาคว่ำบาตรรัสเซียปุ๊บและรัสเซียเนี่ยดันเกิดดันอยู่ได้เนี่ยนะครับทำให้หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะแปรพักตร์หรือกล้าที่จะออกจากระบบดอลลาร์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้มีคนมาร่วมมือกับทาง BRICS เนี่ยเยอะขึ้นอย่างชัดเจนครับและนี่คือเป็นที่มาที่ไปทั้งหมดที่ทำให้เกิดกลุ่ม BRICS แล้วก็กลุ่มขั้วอำนาจทั้งสองขั้วนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีอะไรที่พลิกผันเกิดขึ้นก็ได้แต่อยากให้ทุกคนจับตาและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะแชร์คลิปนี้คนที่คุณรักด้วยนะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.